สุขสบายดีพี่น้อง คิดฮอดถึงเนาะ เบิดสู่คน พบกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้สิลงซ้ำนาพี่น้องเอ้ย ซ้ำนาซ้ำตะกร้า 3 ไฮ่ หลังจากมาแต่เลี้ยงงัว ก็ปล่อยงัวกินแถวเดิ่นเฮือน หญ้าอยู่เฮือนก็รกอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้าอยู่เฮือนก็งามกว่าอยู่โคก อยู่โคกก็บ่ได้งามปานใด มันน้ำท่วม แถวไฮ่นาเหือ งัวก็กินบ่จักอิ่มพี่น้องเอ้ย กินแล้วขี้ กินแล้วขี้ แล้วบ่พี บ่อ้วนจักเทื่อ หากบ่เห็นพีเด้ เลี้ยงตลอดก็บ่พี เฟืองก็เต็มสาง กินจนเบิดแหละ เหลือครึ่งหนึ่ง เลี้ยงมาก็ปล่อยกินหญ้า กินเฟืองต่อ เพิ่นนี่กินอิ่มแล้ว แล้วก็นอนเนี่ย เพิ่นนี่ ซื้อกันสอดนี่ กันสอดนี่ก็ดีคือกันเด้พี่น้องเอ้ย เปิดไฟสอดไว้แล้วปล่อยไว้เฉยงัว ฮอดบ่ไปใกล้ สอดจักเทื่อหนึ่งนี่หลาปานหยัง ปล่อยเลาะกินแถวนี้ก็บ่ฮอดไปซูน ซ้ำนามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ซ้ำท่งนี้นะพี่น้องเอ้ย สำหรับท่งนี้ยังเสือส่ำนี้ ยังนาน้ำโมง เห็นไปดำนาน้ำโมงก็ 3-4 มื้อแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดพี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนา ไอ้ไทยให้พี่น้องเฮายังได้เบิ่งได้ชม ถ่ายมื้อใดก็ดำนา ดำนาพี่น้อง ถ่ายโคกเลาะเลี้ยงงัวไปซั่นแหละ ฮะ ใส่อยู่จังหน่อยสวรรค์ หว่านบางๆ เอา แล้วมันจะหัวใบไปแล้ว สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ให้เยี่ยมมายามให้กำลังใจเบิดสู่คน แต่ซ้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ฟ้าเหลื่อม ฟ้าฮ้อง คอมเมนต์ก็บ่ได้ค่อยตอบพี่น้องเอ้ย 4-5 มื้อตอบคอมเมนต์พี่น้องเทื่อหนึ่ง ฝนตกฟ้าลงพี่น้องเอ้ย ขอบใจทุกคอมเมนต์ ขอบใจทุกกำลังการติดตามเบิดสู่คน ขอให้ร่ำรวยเบิดสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมกะ ดำแล้วก็สิลงหว่านปุ๋ยต่อ ปุ๋ยเหลือ กับยาเบื่อกะปูนำพี่น้องเอ้ย กัดเข้าหลาย แล้วเรียบร้อยพี่น้องสำหรับปีนี้ พอปีหน้าพี่น้อง ยังแต่เกี่ยวบาดนี้ ซ้ำ 3 ไฮ่มื้อนี้ กล้าเหลืออยู่ 4 มัดพอดี เหลือ 4 มัด ย้ายแล้วก็สิขุดดำนาหั่นพี่น้อง เหลือหั่นก็สิเอาไว้สาม ยังอยู่ท่งนั่น พี่น้องเพิ่นทันได้แล้ว เฮาก็ดำได้ครึ่งหนึ่ง เพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ยังบ่หลายปานใดเพิ่นก็ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเบิดสู่คน สบายดี